เข้มแข็งสุดๆค่ะลำใย ไหทองคำที่เพิ่งสูญเสียโน้ตหัวหน้าวงปีโป้วงดนตรีที่เล่น backup ให้กับตัวเองไปแบบกระทันหันด้วยอุบัติเหตุเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาถึงแม้จะอยู่ในอาการโศกเศร้าแต่เจ้าตัวก็พร้อมเดินต่อไปค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะเริ่มโอเคเพราะว่าเราก็ต้องชีวิตต้องเดินต่อไปค่ะพี่คือคนที่เขาเสียไปเขาก็อาจารย์โน้ตคงไม่ดีใจแน่นอนที่เห็นเราเศร้าแล้วทำอะไรไม่ได้แกก็อยากให้เราเดินไปข้างหน้า เราก็ต้องทำความฝันของแกให้เป็นจริงค่ะ
ขยาดในการนั่งรถไปงานไหม
มันก็เป็นปกตินะคะพี่คือเราก็อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่มีใครอยากให้มันเกิดอยู่แล้วเราก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นแต่ถามว่าเรากลัวไหมก็ สองจิตสองใจค่ะพี่กลัวก็ใจหนึ่งเนาะแต่ในเมื่อฟ้าเขาลิขิตมาแล้วเราไม่มีอะไรที่จะไป แย้งมันได้ใช่ไหมคะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะไม่เกิดวันนี้ก็เกิดวันหน้า
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง